พอเริ่มโตเราก็มาหาเหตุผลว่า ทำไม สมัยเราเรียนอ่ะ ทำไมต้องตีกันอะไรกันอ่ะ เอาเหตุผลในตัวของผมกันนะคือผมเป็นเด็กเรียน ผมสอบมาเนี่ย แข่งขันกันอ่ะ คุณคิดดูเด็ ผมจบม.5 ไปสอบติดอุเทนอ่ะผมสอบม.4 ม.5 นะ เข้ามาเนี่ยสัดส่วนแต่ก่อนนะแต่ว่าเอา300อ่ะคนสอบแม่ง 3-4 พัน นะแม่งยากใครก็อยากอ่ะเพราะว่ามันแต่งตัวอิสระไง แต่เรื่องตีกันมันคาดไม่คิดใครจะไปรู้เด็กมัธยมเข้ามาใช่ปะไอ้ผมมารู้ว่าพี่ผมเรียน พอเข้ามาเราก็เด็กเรียนอ่ะ คราวเนี้ยคนอื่นอ่ะ ผมโดนวันแรกเลยบนรถเมล์คือมาเล่นผมก่อนอ่ะ แล้วแบบ เราโตมาเราคิดว่าหมัดมวยเท่านั้น เราก็ไม่สู้คนอยู่แล้วใช่ไหม มึงคิดเลยกูฉ่ำอ่ะกูกับเพื่อนกูบนรถอ่ะฉ่ำอ่ะเพื่อนกูฉ่ำกว่ากูอีกอ่ะ จริง นั่นขึ้น25เลยบอกนี่แค่สั่งสอนนะมึงปีหนึ่งกูรู้เพื่อนกูแม่งใส่ผ้ามันแม่งโดนหนักกว่ากูอ่ะแม่งบอกไอ้นี่แม่ง เด็กดีอ่ะแม่งตบซะ กูบอกมึงใส่ยีนกูรู้นะมึงอุเทน แม่งกูโดนมา25รถเลี้ยวแม่งแยกสยามแม่งขึ้นมาเลย3คนหน้าจิ๋มจิ๋มคนหนึ่งแม่งน่ารักขึ้นมาแม่งยิ้มกูคิดว่ารุ่นพี่อีกตัวหนึ่งแม่ง ไอ้สัตว์ ยิ่งกว่าควายสี่คิงอ่ะหุ่นแม่งขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ามึงคิดว่าภาพสี่คิงกลัวนะไอ้วันน่ะ กูแม่งมึงคิดดูเดี๋ยวปวชปีหนึ่งเจอไอ้วันปี5และลูกหม้อด้วยหยองอ่ะ บัดซบจริงๆเลยแต่กูไม่ถือโกรธหรอก แต่ไม่อยาก พูดให้มันรู้ว่าอะไรคืออะไรทั้งสองฝั่ง นะ แต่ถ้ามีเรื่องมาได้เลย <laughs> ไม่ใช่อะไรแถวบ้านกูตำรวจเยอะมาดิ